โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม กลับมาอยู่กันอีกแล้วนะครับผมกับบังเจมส์สายปั่นเองนะฮะ วันนี้บังก็มาอยู่กันในเกม Butterfly Blossom นะครับผม เกมผีเสื้อทองของเรานะครับผม มาด้วยเวลา bonus time เหมือนเดิมนะฮะ จะเป็นยังไงกันวันนี้เข้าไปดูในเกมกันพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับผม ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บังกันด้วยนะครับผม แล้วก็แนะนำกันด้วยนะผมสำหรับน้องๆหนูๆนะที่หลงเข้ามาดูคลิปบังนะผม แนะนำให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ไม่แนะนำให้เล่นตามนะ วันนี้เนี่ยบังก็มาด้วยทุน100 บาทนะผม ทุนน้อยจะเป็นยังไงกันไปดูกันพร้อมๆกันเลยครับผม สเต็ปเดิมนะฮะล้างกระดานครับผมเช็ดหัวคิวครับผม ไปฮะ ยังไง ฟีเจอร์ของผีเสื้อนี่จะเป็นแบบล็อกวายนะครับผม ใครที่ยังจำกันได้ก็ สุดๆจริงๆครับผมดอกกุหลาบ bet 1 บาทนะครับผมโอ้โห big win แรกไปที่ 20.70 บาทนะผมไป เอาเป็นว่ามาอย่างนี้เพิ่ม bet กันเลยดีกว่าครับผม ขอไปที่ bet 5 บาทก่อนเลยแล้วกันนะฮะ จะเป็นยังไงเข้าไปแล้วผม1 2คูณ3ไปที่ คูณ10ไหมเพื่อนดอกนี้ต้องมาแล้วผม เข้าจนได้นะฮะ โอ้โหคูณยาวๆผมไหลยาวๆฮะคูณ15ไปแล้วผม ยังไงดอกนี้ ไหลต่อคูณ20สวย โอ้โหล็อกไว้ยาวๆผมบันเทิงเลยฮะเบ็ด5 บาท โอ้โห แตกอย่างโหดนะผม ไม่ได้ปั่นนานนะผมผีเสื้อบัตเตอร์ฟลายของเรานะฮะ กลับมาเจออีกทีนี่คือโอ้โห ไม่พักหายใจแล้วผม ไปครับผม ดูดิ ยังเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะผมโอ้โหวายล็อกไปฮะ3ตัว บันเทิงแน่นอน100 บาท105 บาท 137.5 ครับผมไป ขอเพิ่ม bet กันต่อเลยแล้วกันนะฮะ ไต่ bet เหมือนเดิมครับผม ล้างกระดานแล้วไต่ bet กันไปอย่างต่อเนื่องนะฮะไหลไป คูณ15ดอกนี้ยังไงสวยครับผม พอมาถึงคูณ15เนี่ยขอว่าอย่าปล่อยว่าวอย่างเดียวก็พอนะผมโอ้โห ยังไง ไปครับผม ยังได้เรื่อยๆนะผม มาอย่างนี้ได้ยันว่างครับผมโอ้โหดูดิดูดิ โอ้โห ยังเข้าอย่างต่อเนื่องนะผม อะไรครับเนี่ย ไม่ได้พักเบ็ดเลยครับผมโอ้โห มากันยาวๆเลยนะฮะ สงสัยคิดถึงครับผมโอ้โห 203.50 นะฮะดอกนี้ ไปครับผม ล้างเบ็ดหนึ่งที ไวมาล็อกต่อ สวยเต็มกระดานไปอีกหนึ่ง โอ้โห รู้เรื่องแล้วผม ยังไงฮะเอา แล้วจังหวะนี้เพลงมาด้วยนะผมจะติดลิขสิทธิ์กันหรือเปล่าฮะสำหรับคลิปนี้ ไปชมพร้อมๆกันเลยนะผม <laughs> ไปฮะ เอา สวย ไหลต่อ คูณ15ต้องเข้าแล้วเพื่อน ไหลสุดๆเลยนะผม ถือว่าได้ไปต่อแน่นอนนะอย่างนี้ นี่ถ้าพอไปเบ็ดสูงๆเนี่ยมันยังจะเข้าอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะผม ตอนนี้ใช้ดวงเกือบหมดไปแล้วฮะโอ้โห เบ็ด5 บาทเบ็ด10 บาทนี่ดวงมาเกือบหมดเลยนะผมโอ้โหดูดิดูมันมาดิ ไป 1,221 บาทครับผม ล้างหนึ่งที ยังไง ยังไหลต่อนะผมเอาไวมาเพิ่มครับผมโอ้โห โอ้โหยังไง คือไล่ยังไงก็เข้านะฮะอย่างนี้ โอ้โหได้ยันหว่างจริงๆครับผม เท่าไหร่ฮะดอกนี้ปาเข้าไป325 บาทครับผมโอ้โห ไม่ไหวฮะอย่างนี้ ผมเพิ่มไปอีกรอบเลยครับผม เบ็ด30ก่อนแล้วกันนะฮะ ถ้าเงินรวมเราเกิน 5,000 เมื่อไหร่เรา bet 50 กันไปต่อเลยผม สุดๆนะฮะ สูตรของบังเนี่ยอย่าลืมไปใช้กันนะผม รวยกันมานักต่อนักแล้วผม ยังไง โอ้โหดูดิ661ครับผม แตกคำๆแตกมาเรื่อยๆนะฮะ ไม่พักหามหอมปากของคอเลยครับผมโอ้โห กดผิดฮะ จะไปที่เป็น50อีกแล้วนะผมโอ้โหใจร้อนเหลือเกินวัยรุ่น ไหลกันต่อ รู้เรื่องฮะดอกกุหลาบยังไงดอกกุหลาบต้องมาแล้วเพื่อน2ช่องแรกเนี่ยช่องแรกโอ้โห โอ้ใบ cover ครับผม ดูดิดูดิดูดิทำท่ามาดิไม่มานะผม ไปฮะ แผนต่อเนื่องครับผม เอาแล้ว free spin มาให้ลุ้นนะผม ยังไงเอาเข้าไปแล้วผมโอ้โห bet 30นะฮะ free spin แรกของเราสำหรับวันนี้ครับผมโอ้โห ไปฮะ8หมุนฟรี โอ้โหปล่อยว่าวไปแล้ว ล็อกไว้ไปครับผม ขออีกดอกเพื่อนสวยครับผมคูณ15คูณ25นี้ขออย่าว่าวอย่างเดียวนะฮะสวย มันต้องอย่างนั้น โอ้โห เท่าไหร่ครับผมดอกนี้ปางเข้าไป 1,156 บาทครับผม โอ้โหเหลืออีก4หมุนฟรีของเรานะผม ไหลๆไปฮะ โอ้โห ยังไม่จัดหนักให้บังนะผม ยังคงต้องปั่นกันต่อเนื่องฮะ คูณ30ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้วว่ะเพื่อนโอ้โห เข้ามานิดเดียวไม่เป็นไรครับผมขอให้มันเข้าก็พอนะฮะ โอ้โห ไปเลยครับผม858 บาท เหลือกันอีก3หมุนนะฮะ ยังไงโอ้โห ไหลต่อเพื่อน คูณ40ต้องเข้าต้องระเบิดแล้วฮะดอกนี้โอ้โห ไม่เข้าครับผม อะไรวะ ฟรีเกมอะไรครับเนี่ยโอ้โห เหมือนจะไม่ค่อย work นะผม free game นะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับผมถือว่ายังมาได้อยู่ฮะ ดูดิดูดิดูมันดิ ดอกนี้ต้องเข้าแล้ว55ยังไงป้างเข้าไป 1,100 โอ้โห วู้ ตอนนี้เริ่ม work แล้วโอ้โห ตอนแรกไม่เท่าไหร่นะผม
Here we go.
3,747 บาทนะฮะดอกนี้ กับ1หมุนฟรีของเราแล้วโอ้โหขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะจากวันนี้โฆษณามาขออนุญาตข้ามก่อนแล้วกันนะผมไม่ไหวฮะ ขออภัยครับผมไปกันต่อฮะ จังหวะนี้ก็ขอเพิ่ม bet กันอีกรอบโอ้โหยังไงเอาไม่ทันได้เพิ่มนะผม ไหลต่ออีกดูดิดูดิเอาดิเอาเรื่องครับผมเอาเรื่องฮะโอ้โห เอากับมันนี่โอ้โห ตอนนี้แล้วไหลยาวๆครับผมโอ้โหดูมัน โอ้โหเมื่อกี้หยุดแชงักโฆษณามานี่คือว่ามันสะดุดเลยนะผม จังหวะนี้ก็ไปกันต่อฮะ ในเวลาเพิ่ม bet ครับผม ขอไปที่ bet 100เลยกันนะฮะ มันข้าม bet 50เราไปแล้วผม ยังไงวายล่อไปอย่างนี้ ไหลครับผม ไหลไปให้สุดทางนะเพื่อน ยังไง 1,500ครับผมเมื่อกี้จบที่ 2,340 บาทครับผม big win ดอกนี้ไป bet 100นะฮะ โอ้โห ยังไง ต้องไหลไปเพื่อนต้องไหลแล้วจังหวะนี้ต้องไหลแล้วดอกบัวต้องมาแล้วเพื่อนโอ้โห จะมาทิ้งเพื่อนพลาดแบบ2ดอกแบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ยมันต้องมาแล้ว สวย 1,500ครับผมโอ้โห 2,640 บาทครับผม big win ดอกนี้ ไหลต่อครับผมวายล็อกอย่างงี้ วายช่อง2ช่อง3นี่ไม่ต้องถามหมอแล้วผมบันเทิงทุกดอกฮะ โอ้โห ดูมัน ไหลไปให้สุดทางครับผม ไหลกันต่อเนี่ยฮะ โอ้โห แต่ขำๆทีละ 2,000 2,000 ก็เอาเรื่องอยู่นะผมโอ้โห ดูดิ ขำๆอีกไหม อะไรครับเนี่ย ไปครับผมอย่าไปหยองฮะ bet 200แล้วผมจังหวะนี้ สวย โอ้โห บันเทิงครับผมคูณ25คูณ15ไปครับผมอะไร25อีกแล้วโอ้โหตาลายแล้วผม ยังไงไหลกันต่อแล้วโอ้โห รู้เรื่องฮะ 4,170 บาทนะผมไป ไหวมาอย่างนี้ ช่อง2ช่อง3ช่อง4ไม่ต้องถามนะผมต้องเข้าทุกดอกแน่นอน ดอกนี้สวย อันชันนะผม 2,700 ไปครับผม โอ้โห กลับมากี่ทีก็บันเทิงนะผม Butterfly Blossom ของเรานะฮะจากค่าย PG ครับผมโอ้โหใครยังไม่เคยเล่นก็ฝากไปเล่นด้วยนะผมไปลองเล่นกันได้ฮะ จะได้รู้ว่าผมรู้ feel บังนะว่ามันจะเป็นยังไงครับผมการล็อกวายนะฮะ โอ้โห ถ้ามาช่อง2ช่อง3ช่อง4นะไม่ต้องถามหมอแล้วมันบันเทิงแน่นอนแล้วผมโอ้โห ไป bet 200กับ free game นะผม free game นี้ไม่ค่อยหวังอะไรมากฮะช่วงนี้ ดูมันดิพอบอกไม่ค่อยหวังนะผมโอ้โห เอาเรื่องครับผมโอ้โห พอบางพูดว่าไม่ค่อยหวังนะ โอ้โหดูดิแล้วเพิ่มหมุนให้บางด้วยดูดิ เข้าไปแล้วเท่าไหร่ปาเข้าไป 6,870 บาทนะผมโอ้โห เพิ่มไปอีก8หมุนนะ ช่อง2ช่อง3ก็มาครับผมไม่เป็นไรฮะได้2ช่องก็บันเทิงอยู่ครับผม คูณ35ต้องเข้าเพื่อนต้องเข้าดอกม่วงเรียบร้อยโอ้โห บันเทิงทุกดอกจริงๆครับผม แล้วก็อย่าลืมนะผม ใครอยากรู้เวลา bonus time ก็กดกระจอยเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเดี๋ยวบังจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะโอ้โหดอกนี้ ยังเหลือกันอีก13 12หมุนนะผมไหลไป ล็อกวายแล้วผม คูณ9ไปแล้วนะฮะ คูณ35ยังไงดอกนี้ปาเข้าไปคูณ40โอ้โห 2,800 ตัวถูกอยู่นะผม4,000 วู้ มาเรื่อยๆแต่รวมๆนี่เอาเรื่องอยู่นะผมโอ้โห ไป ใครยังไม่เคยเล่นก็ไปจับจองจับเล่นกันได้นะผมโอ้โห พูดอะไรของบังเนี่ย ลิ้นพันหมดแล้วอ๋อเพิ่มหมุนอีกแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โห ดูกันยาวๆเลยฮะเป็น200ของเรา ไหลต่อ คูณ9ดอกนี้ต้องเข้าเพื่อน คูณ50ครับผมรู้เรื่องไหมดอกนี้ดอกนี้เรียบร้อยผมดอกนี้มาแน่นอนนะ วู้ เอาเรื่องกระเบื้องแตกจริงๆนะผมโอ้โห มาทีละหมื่นทีละหมื่น รวมๆเนี่ยครึ่งแสนไปแล้วนะผมโอ้โหไปฮะ ก็ยังเพิ่มหมุนกันต่อครับผม นี่ถ้าดอกกุหลาบเต็มกระดานเต็มจอเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะคูณ55คูณ60ไปอ่ะครับผมโอ้โห เอา ดูกันให้ตาแฉะกันไปเลยนะผมคลิปนี้ โอ้โห โอ้โห เอาเรื่องครับผม อย่างนานนะฮะ กี่หมุนไปแล้วผมตอนนี้ บางก็ไม่ได้นับเหมือนกันนะผมโอ้โหเดี๋ยวฟรีเกมจบมันร่วมให้ฮะ ไหลก่อนแต่ว่าไหลก่อนก่อนจบต้องไหลก่อน อีกนิดนึงเพื่อน แล้วตัวล่างจะเหลือทำไมเพื่อนโอ้โห วายอ่ะ25หมุนฟรีนะผมโอ้โห จบไปที่ 43,090 บาทโอ้โห90 บาทเยอะอะไรล่ะ50 บาทนะผมไป ดูดิ นอกฟรีเกมก็ยังมาต่อนะผม อะไรครับเนี่ย โอ้โห มา เพิ่มเบ็ดไปอีก50 บาทนะผม ลองเชิงว่ามันจะเป็นยังไงฮะ ดูมันดิโอ้โห ไม่ให้พักหายใจแล้วผม อย่างเขาอย่างต่อเนื่องฮะ โอ้โห โอ้ ยาวๆครับผม แตกนอกนะดอกนี้คำๆ 5,000 ไปครับผม เบ็ด500กันนะผม ยังไง โอ้โหดอกกุหลาบเข้าแล้วเรียบร้อยคูณ10 2,000 20,000โอ้โห ดอกกุหลาบที่รอคอยนะผม เข้าสักทีฮะ 20,600 บาทครับผม ดอกกุหลาบมาแล้วเนี่ยคือจบคลิปได้เลยนะโอ้โห สุดๆนะผมกับเวลา bonus time ของเรานะฮะ ใครอยากรู้ก็กดจอยเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมอย่าลืมนะฮะ เข้ามาร่วมสนุกกันนะผม จังหวะนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปถอนกันก่อนแล้วกันนะฮะ มาอย่างนี้ไม่ไหวจริงๆครับผม ต้องไปถอนก่อนฮะ อย่างวันนี้ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะผม สวัสดีครับผม